อ่ะครับไล่เอา แซงครับ <laughs> จะแซงครับช็อตนี้แซงได้ไหมเอามีสะดุด <laughs> เอา เอาน่าจะหมดทางวิ่ง โอ้โห รวมชัยพัฒนาครับจัดให้แล้ว แซงครับตอนรถจอดไม่ยอมแซงครับคันนี้ฮีโน่คันนี้รู้สึกว่าจะโดนได้กล้าจี้มาตั้งแต่เที่ยวที่แล้วครับ เที่ยวนี้กะว่าจะแซงครับตรงโอ้ทางก็แคบๆเลยครับ กะว่าจะแซงครับบอกว่าที่จริงจะแซงได้ตั้งแต่ตอนที่จะเทดินครับไม่ยอมแซงครับ มันดูแล้วไม่สมศักดิ์ศรีว่าอย่างนั้นครับโชเฟอร์คันเดก้าจะแซงเอาตอนที่รถวิ่งหนักๆนี่แหละครับอ่า เวลาต่อรอบนี่เที่ยวที่แล้วถ้าจะแซงก็แซงได้ครับ ถ้าเปรียบกับมอไซค์ก็ประมาณอะไรมากมาเกวสครับ แย่ไปเรื่อยครับแต่ไม่ยอมครับ มาเอาเที่ยวสุดท้ายนะครับ อ่านี่จอดให้แล้วก็ไม่มาครับ อ่ายอมแล้วครับคันฮีโน่ <laughs> ข้างหลังแรงเหลือเกิน อ่าต้องยอมครับ ไม่ไหวอย่าฝืนครับ อ่ะ เอาครับเอาครับเอา จะทำอะไรกันเนาะ มีให้สัญญาณอ่ะตั้งกล้องไว้ก่อน เอา เอ๊ มี มีอะไรกันหรือเปล่าสองคันนี้ <laughs> ดอกแดง มีข้างหลังอีกคันหนึ่งนะพี่ <laughs> ลืม เอา ช็อตนี้เกิดอะไรขึ้น คันนี้โดนกดดันหนักมากเลยครับไปไม่ถูกแล้ว เอา นะครับ คูปต้าพี่ที่ขับพี่ธงนี่ก็ โอ้ โหดจัดครับดัมแมน อ้าว กันโน้นน่าจะน้องใหม่ครับ เอาเอา เอาไงเนาะช็อตนี้ <laughs> อันนี้ทีมงานนี้เขาเล่นอะไรกันผมไม่แน่ใจครับไม่รู้ว่ารู้ใจกันหรือเปล่า อ่าแต่ก็เอาแพ้มาเลย อย่ายอมครับอย่ายอมเอาจัดไป มันมีศักดิ์ศรีค้ำอยู่ครับการขับรถเนี่ยจะมาขับรถแซงกันง่ายๆแถมใส่ดินอีกนี่ก็ยอมกันไม่ได้ครับ คนขับรถก็น่าจะรู้กันดีครับรถบรรทุกดิน แต่ก็ไม่ได้ผิดใจอะไรกันครับแค่หยอกล้อแล้วก็ ลองชั้นเชิงกันดู นิดหน่อย น่าจะประมาณนั้นหรือเปล่าครับหรือว่าผมคิดไปเอง ให้ท่านผู้ชมตัดสินดูครับอ่ะ ตอนนี้กำลังถอยอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นก่อน ถอยหลังก็ยกได้ครับทีมงานนี้อ่ะ อ่ะคันนี้ถอยมานี่แล้วเอา เดี๋ยวเดี๋ยว มากันเอา ไกลไปหน่อย เอา อ๋อโง่มองไปข้างล่าง เอ็ม เก้าห้า มาแล้ว อ่ะมาดูฝั่งนี้อ่ะ โอ้ ถ้าใครอยากมาดูครับโอ้เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับรวมชัยพัฒนาอยู่ที่ข้างหลังอ่างครับ ความมันซ่อนอยู่ที่นี่ครับท้ายอ่าง ผมมาแล้วยังต้องมาอีกกันเนี่ย เอา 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 เอาไปแล้ว ยอมแล้วครับคันนี้ ฮีโน่ อายอมให้รุด ตัวแรงไปก่อนครับหลบทางครับ เอ๊ะคันนี้ก็แรงอยู่นะถ้าจะกดคันเร่ง วางจากรอบน่าจะยังเหลือครับ อยู่ที่ว่าโน่นแหละครับ จะเป็นตีนของใครครับ <laughs> เอาครับ ดัมแมนนี่ก็สุดจัดครับไม่ธรรมดา โดน ครับโดนตวาดไปหลายทีแล้วครับ อ่ะไม่ได้ก็ไม่ให้ยกด้วยครับอ่ะ อ่ะ มีมองหน้าพี่เลี้ยงก่อนครับน่าจะเป็น น้องใหม่ของทีมงานหรือเปล่าครับคนขับ เอาครับโดนไปอีกชุดหนึ่งครับเอา แสดงว่าพี่ธงนี่แกอยู่ใน ในทีมงานนี่น่าจะเป็นรุ่นพี่ใหญ่ในทีมงานหรือเปล่าครับเพราะว่า เห็นโดนกันทุกคันครับ อ้าวครับยกโชว์เลย แต่ว่าอ้าวอ้าวอ้าว จังหวะยังดู คล่อมคล่อมนิดนึงครับ แต่ก็ยกได้ อ่าโอ้ นี่ครับทีท้ายผิดจังหวะไปนิดนึง